อ่าโอเคครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาพูดเรื่องกลยุทธ์เสริมนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่อ่าทิวแนะนำเพิ่มเติมนะครับ จากการที่ใช้ท่าเทรดนี้นะครับใช้ท่าเทรด Stochastic Pop เนี่ยหรือ เอส พี เนี่ยมานะครับ ก็จะมีกลยุทธ์เสริมเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ อย่างแรกนะครับ ข้อแรกก็คือเราสามารถ split จุดเข้าได้นะครับ สามารถ split order ได้นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเข้า หนึ่ง ไม้นะครับ เราอาจจะแบ่งเข้าเป็น สอง ไม้ หรือ สี่ ไม้นะครับ แต่ทิวแนะนำให้เป็นเลขคู่นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดใครยังคีย์ไม่เร็วเนี่ย อย่าให้เกิน สี่ ไม้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเกิดสัญญาณ buy ใช่ไหมครับ อ่า ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเราเข้า buy ไปไม้หนึ่งนะครับ เมื่อ เมื่ออะไรฮะ เมื่อเปอร์เซ็นต์ K เนี่ย อ่า ปิดนะครับ แท่งเทียนปิด แล้วก็เปอร์เซ็นต์ K เนี่ย อ่า ตัดเส้น overbought ขึ้นหรือ เจ็ดสิบห้า ที่เราปรับค่าแล้วนะครับ เราก็จะ buy ถูกไหมครับ buy ไม้หนึ่งแล้วก็รอปิดใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้นะครับเราสามารถแบ่งไม้เข้าได้นะครับ เมื่อเกิดสัญญาณ อ่า สมมติว่าเมื่อเกิดสัญญาณ buy นะครับ เราก็คลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ คลิกตึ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 กไปนะครับ มันก็จะแบ่งเป็น สี่ ไม้ในการเข้าออเดอร์ แต่ตรงนี้ก็ต้องหาหลอตดีๆนะครับ สมมติว่าเรา plan ไว้ว่าเราจะเข้าอยู่ที่ หนึ่งหลอตอ่า พอ split มาเราก็ต้องมาเข้า อ่า ไม้ละ ศูนย์จุดสองห้า ถูกต้องไหมครับ เมื่อ เมื่อเราไปวางแผนทำ เอ็ม เอ็ม กับตัว อ่า balance หรือ equity ที่เรามีอยู่นะครับ อ่า โอเค พอเราแบ่งเป็น สี่ ไม้เสร็จปุ๊บ เราจะแบ่งเป็นว่าไม้แรกเรา fix point ไว้เลยว่าตั้ง ที พี ไว้เลยนะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งร้อย point นะครับกำไร หนึ่งร้อย point นะครับ เราจะปิดนะครับ ไม้ สอง อาจจะกำไร สองร้อย point เราจะปิดนะครับ อ่า อ่า ไม้ สาม ไม้ สี่ เนี่ยอาจจะรอสัญญาณเมื่อเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเส้นเปอร์เซ็นต์ D ลงนะครับ ถ้าเราเรา buy มานะครับ หรือถ้าเกิดเรา อ่า sell มาก็เปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้น เราจะปิดออเดอร์อีก สอง ออเดอร์ที่เหลือนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือ อ่า ตั้งแต่ละไม้เป็นตัว fix point นะครับ อ่า take profit เป็น fix point ไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะรอการตัดกันของเปอร์เซ็นต์ K แล้วก็เปอร์เซ็นต์ D นะครับ เวลาที่เรา split จุดเข้านะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ข้อดีก็คือเราจะสามารถเก็บกำไรบางส่วนได้เร็วนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่เราจะลุ้นจังหวะที่ราคาลากขึ้นไปยาวๆได้ด้วยนะครับ อ่า ข้อแนะนำต่อมานะครับ ที่แนะนำเสริมเพิ่มเติมต่อมานะครับ นั่นก็คือการทำ trailing stop นะครับ อ่า trailing stop ก็คือเมื่อ อ่า เราเนี่ยไม่อยากปิด เมื่อสัญญาณนะครับ มันเกิดการ cross กัน หรือมันเกิดการตัดกันของเปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D เนี่ย เราสามารถตั้ง trailing stop ได้นะครับ เมื่อมีกำไรไปแล้วนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นราคาถูกต้องไหมครับ อ่า ราคาแล้วก็ตัว เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยมันตัดขึ้นณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ แท่งต่อมาปิดเราเข้าได้ราคาจุดนี้นะครับ พอราคามันไต่ระดับขึ้น มันจะไต่ระดับขึ้นพร้อมตัว slow sto นะครับ ไต่ระดับขึ้นระดับหนึ่งนะครับ เราก็วาง เอส แอล กันหน้าทุน แล้วก็ล็อกตัว point ไว้นะครับ เมื่อราคาขยับขึ้นไปนะครับ เอส แอล เราก็จะถูกยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถูกยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถูกยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับในการทำ trailing stop นะครับ แล้วก็การปรับ trailing stop เนี่ยทิวแนะนำว่าควรปรับอ่าเป็นแท่งต่อแท่งก็ดีนะครับ สมมติว่าแท่งเนี้ยมันทำ high ขึ้นไปแล้วก็ยก เอส แอล ตามนะครับอ่าแท่งต่อมาทำ high ขึ้นไปอีกยก เอส แอล ตามนะครับ แท่งต่อมาเราก็รอลุ้นนะครับว่ามันจะทำ high หรือเปล่า ถ้าไม่ทำ high ก็ค้าง เอส แอล ไว้ที่เดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดมันทำจุดสูงสุดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เราก็ขยับ เอส แอล ตามขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำ trailing stop โดยการล็อกกำไรนะครับ ว่าไม้นี้เราได้กำไรชัวร์นะครับ หลังจากที่มันเกิดสัญญาณนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องเดาจุดออกนะครับ แล้วก็ปกป้องกำไรนะครับ เมื่อราคากลับตัวแบบกระทันหันนะครับ ข้อต่อมานะครับสำหรับกลยุทธ์เสริมที่แนะนำนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะออกแนวที่ใช้ท่านี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มันจะเป็น เอส พี เชิงรุกนะครับ ก็คือในบางจังหวะนะครับ แม้จะเกิดการ cross กันแล้วนะครับ แต่ราคาเนี่ยมันยังคงวิ่งต่อแรงนะครับ มันเกิดจากการที่เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยกับเปอร์เซ็นต์ D เนี่ยมันอยู่ชิดๆกันมากนะครับ แล้วก็มันมีการตัดกันลงมานิดหนึ่งนะครับ อ่า ซึ่งการตัดกันเนี่ยมันอาจจะวกกลับขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ แล้วก็วกกลับลงมาตัด แล้วก็วกกลับขึ้นไป แล้วก็วกกลับลงมาตัด แล้วก็วกกลับขึ้นไป ถ้าเกิดใครชำนาญท่านี้นะครับ เทรดไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะรู้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเราไม่สามารถต้อง อ่า เราไม่จำเป็นต้องปิดเมื่อเปอร์เซ็นต์ K มัน cross เปอร์เซ็นต์ D ก็ได้ ถ้าเกิดเรามองว่าราคาเนี่ยยังมี volume แล้วก็ยังวิ่งยังสามารถวิ่งต่อได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ใช้ trailing stop นะครับในการ อ่า ออก take profit แทนการตัดกันของเส้นเปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกว่า อ่า เราต้องแม่นจริงๆนะครับ ต้องอยู่หน้ากราฟนะครับ เราก็ต้องวิเคราะห์ multi time frame ให้ออกว่ายังมีโอกาสที่ราคาจะวิ่งขึ้นไปนะครับ เราต้องรู้ว่าเป้าหมายของราคาที่จะวิ่งมันมีเท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งหลักๆทิวก็จะใช้ในส่วนของกรอบ trend line นะครับ อ่า กรอบ trend line ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า สมมติว่าราคามันวิ่งขึ้นมาถึงจุดนี้นะครับ อ่า ทิวมองว่าโอเค โอกาส สมมติตรงเนี้ย อ่า มันเกิดการ cross กันของเปอร์เซ็นต์ K แล้วเมื่อเรา buy มาใช่ไหมครับ แต่ทิวมองว่าราคาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปชน อ่า แนวต้าน trend line ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ปิดแล้วก็ใส่ trailing มานะครับ เพื่อที่จะลุ้นให้ราคาไปแตะกรอบแนวต้าน trend line นะครับ หรืออาจจะใช้ตัวเส้นฟิโบนัชชีก็ได้ครับ อ่า สมมติว่าเส้นฟิโบนัชชีนะครับ อ่า เป็นระดับเป็นระดับแบบนี้นะครับ ราคามันขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ อ่ ที่มองว่าราคาเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปแตะ Fibo ที่เส้นข้างบนได้ โดยยังมี upside จากราคาปัจจุบันนะกับตัวเส้นแนวต้าน Fibo เนี่ยยังเหลืออยู่นะครับถือว่าจะเลือกไม่ออกตอนที่มันตัดกัน แต่ใช้เป็นลักษณะขั้นบันได หรือ trailing stop เป็นขั้นบันไดตามขั้นบันได Fibo ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับข้อต่อมานะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกลยุทธ์เสริมที่แนะนำนะครับ ก็คืออย่าใช้นะครับตัว เอส พี หรือ Stochastic Pop เนี่ยในตลาดที่มันเป็น sideway นะครับถ้าเกิด Stochastic เนี่ยเราดูกราฟย้อนหลังเนี่ยเห็นว่าตัว เวลาที่ราคาเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยราคามันดันขึ้นไป แล้วก็เปอร์เซ็นต์ K เนี่ยมันทะลุ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไป แล้วมันไม่มี room ที่จะเกิดโมเมนตัมนะครับให้ราคามัน ดีดต่อได้เลยนี่ครับเมื่อเราเช็คย้อนหลังเนี่ยก็ยังไม่ต้องเข้านะครับ เราจะมองว่าตลาดตรงนั้นหรือ asset ตรงนั้นน่ะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับอ่าแล้วก็อ่าเราอาจจะหลีกเลี่ยงนะครับอ่าอาจจะหลีกเลี่ยง เอส พี อ่าเมื่อเรามองว่าเออตลาดในช่วงนั้นมัน sideway โดยดูจากภาพย้อนหลังนะครับอ่าภาพย้อนหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับอ่าเมื่อตัวเปอร์เซ็นต์ K ตัดขึ้นมานะครับ ราคาเนี่ยมีการดีดขึ้นมา พอเปอร์เซ็นต์ K ตัดขึ้นปุ๊บราคา ย่อลงเลยนะครับ ราคาย่อลงเลยนะครับ ไม่มีโมเมนตัมที่จะดึงเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยจาก เจ็ดสิบห้า เนี่ยขึ้นไปต่อ แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ ราคาวกกลับมาเลย หรือพอมันวกกลับมาเสร็จปุ๊บมันทะลุ จุด oversold ลงมานะครับ หรือ ยี่สิบห้า ลงมาเนี่ย พอทะลุเสร็จปุ๊บ ราคาเนี่ยดีดกลับขึ้นไปเลยนะครับตัวเปอร์เซ็นต์ K ก็ดีดกลับขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ให้คาดการณ์ว่าตลาดนั้นหรือ asset นั้นนะอยู่ในช่วงที่ sideway ในกรอบแคบ แล้วก็ไม่มีเทรนไม่มี volume นะครับ หรือเราจะผสมกับ indicator ตัวอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่นเอาตัว เอ็ม เอ ซี ดี หรือ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ หรือ อาร์ เอส แอล อาร์ เอส ไอ เข้ามาช่วยก็ได้นะครับ หรือการตี trend line เข้ามาช่วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้รู้ว่าตลาดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นเทรน นะครับอ่าแล้วก็ใช้หรือนะครับจะใช้ เอส พี เนี่ยหรืออ่า Stochastic Pop เนี่ย ใน จังหวะที่ราคามันเบรกกรอบเท่านั้นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงสะสมนะครับ อันนี้คือราคานะ อันนี้คือราคาอยู่ในช่วงสะสม แล้วราคามีการ break out กรอบขึ้นไป ตรงเนี้ยเรารู้แล้วว่าเอ่อ ราคาเนี่ย asset ตัวนั้นเนี่ยมันจะมี volume ส่งนะครับ มันมีโอกาสสูงที่จะมี volume ส่งนะครับ หรือมีโอกาสสูงที่จะเป็น false break ก็คือจะลงแรง ตรงนี้เราจะพออนุมานได้ว่าเอ่อตลาดจากการที่มันเกิดรอบสะสมเนี่ยแล้วมันมีการ break out ขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นเทรนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขึ้นหรือเป็น false break แล้วกดลงมาเป็นเทรนลงตรงนี้นะครับเราก็ใช้ตัว เอส พี หรือ Stochastic Pop เนี่ยในการเทรดก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นกลยุทธ์เสริมที่แนะนำนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปเข้าในส่วนของตัวการวิเคราะห์กราฟจริง แล้วก็การเทรดด้วยท่า เอส พี หรือ Stochastic Pop กันเลยครับผม